สวัสดีค่ะ Poompayah TKpop วันนี้จะมาเสนอข่าวน้องแบมแบม ที่ได้รับเลือกให้เป็น House Ambassador ระดับโลก คนล่าสุดของหลุยส์วิกตอง แบรนด์ luxury เบอร์หนึ่งของโลกในวันนี้ หลังจากที่น้องแบมแบม ได้ร่วมงานกับทางแบรนด์หลุยส์วิกตองมาแล้วหลายโปรเจกต์ โดยย้อนกลับไปเมื่อกลางปี สองพันยี่สิบสอง แบมแบมก็ได้มาแสดงที่ After Party ของแฟชั่น Spin Off Collection Fall Winter สองพันยี่สิบสอง ที่กรุงเทพ ก่อนที่ในปี สองพันยี่สิบสาม แบมแบมก็ได้รับเลือกให้เป็นแขกคนสำคัญ เพื่อไปดูแฟชั่นโชว์ครั้งแรกของฟาเรลวิลเลียม ในฐานะ Creative Director ฝั่งสินค้าเสื้อผ้าสุภาพบุรุษ ที่ปารีสกับคอลเลกชัน Spring Summer สองพันยี่สิบสี่ โดยการปรากฏตัวของแบมแบม ที่โชว์ได้สร้างมูลค่าสื่อได้สูงถึง สามจุดหนึ่ง ล้านดอลลาร์ หรือราว หนึ่งร้อยเก้า ล้านบาท พร้อมยังได้รับเลือกให้ทำวิดีโอคอนเทนต์พิเศษ กับช่อง Official ของหลุยส์วิกตองอีกด้วย ซึ่งมียอดชมบน YouTube แล้วกว่า หนึ่งจุดสาม ล้านวิว และบน Instagram อีก สองจุดห้า ล้านวิว และในกลางเดือนมกราคมที่ผ่านมากับคอลเลกชัน Fall Winter สองพันยี่สิบสี่ แบมแบมก็ได้รับเลือกให้ไปอยู่ในวิดีโอโชว์ Impression ของแบรนด์ที่มียอดชมเกิน หก ล้านวิวอีกด้วยค่ะ น้องแบมแบมถือได้ว่าเป็นผู้ชายคนแรกจากโซนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่ได้รับการแต่งตั้งเป็น House Ambassador และเป็นคนไทยคนที่สองต่อจากยาย่าอุรัสยาอีกด้วยค่ะ ซึ่งในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมา หลุยส์วิกตองก็ได้แต่งตั้งศิลปินเอเชียและ K-pop หลายคน เพื่อมาเป็น House Ambassador ด้วยอิทธิพลอันมหาศาล ซึ่งหนึ่งในนั้นมีแจ็คสันหวัง member ร่วมวง GOT เซเว่น ของน้องแบมแบมร่วมอยู่ด้วยค่ะ เราก็ต้องมาติดตามดูกันต่อไปนะคะว่า น้องแบมแบมกับหลุยส์วิกตอง จะร่วมงานกันไปในทิศทางใดบ้าง จะมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆมาให้ได้รับชมกันอีก งานเยอะงานปังจริงๆ น้องแบมแบมของเรา คลิปนี้แอดก็ได้นำข่าวสารอัปเดตมาเล่าให้ทุกคนฟัง มีข่าวอะไรเกี่ยวกับน้องแบมแบมอีก แอดจะรีบทำคลิปมาให้ทุกคนได้รับฟังกันอีกนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจแอดด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ